ครับ ตำหน่อไม้พี่น้อง ตำหน่อไม้แบบนี้เลยพี่น้อง เราต้องเห็นได้เลยพี่น้องเนี่ย ห้วยลงไปเลยพี่น้อง ห้วยลงไปเฮา จำน้ำมันก่อนพี่น้อง เอา ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุคนครับ มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องของหนุ่มกอล์ฟพาแซ่บครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพามาจัดเมนูแซ่บเลยครับ ตำหน่อไม้พี่น้อง ตำหน่อไม้แบบนี้เลยพี่น้อง แล้วก็ผักแกล้มครับ ครับผมได้ที่เด็ดมาอีกอันหนึ่งครับพี่น้อง นี่พี่น้อง กุ้งฝอยพี่น้อง กุ้งฝอยขมขวดแล้วนะพี่น้อง นี่แบบนี้ ได้มาเมื่อเช้าสดๆ ครับพี่น้อง จัดเลยพี่น้องมา ครับ บรรยากาศอยู่บ้านมื้อนี้ เพราะว่าฝนพายุเข้าพี่น้อง ฝนตกหัวแต่เช้าก็เลยบ่ทันได้ออกไปนา ทางมันก็จืดพี่น้อง เลยจัดกันอยู่บ้าน มาพี่น้องมา ต้องเว้าหลายอย่าห่างพี่น้องมา จัดรถ เอา ผมเอาแบบบางทีได้เลยพี่น้องเนี่ย ห้วยลงไปเลยพี่น้อง ห้วยลงไปเฮา เอาห้วยทางนี้ก่อนพี่น้อง ห้วยหลายมันสิบ่เบิดนะ มา จำน้ำมันก่อนพี่น้อง เอา คือเข้ากันจ้ะพี่น้อง คือพี่น้อง เข้ากันดีเนาะ ผมขออนุญาตเด้อ บ่ถนัดนะ ไปเลยพี่น้อง ปรุงลงไป โอเค เอา พี่น้องเห็นหน้าตา สีสันดีจังซี่ ตำเองนะพี่น้อง ครัวเชฟกอล์ฟจัดเองพี่น้อง อันนี้ นั่น ทั้งมือทั้งช้อนพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้ก็ บรรยากาศ พายุเข้าพี่น้อง ฝนตกติดต่อกัน 2-3 มื้อมัน ตก บ่เซาเลยพี่น้องตกทั้งมื้อนะตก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 ดีกันง่ายพี่น้อง บางหม่องก็ท่วมแล้วพี่น้องแต่ว่า มื้อนี้ทรงมีอากาศ ฟ้าแจ้งๆนะพี่น้องมีแดดจักหน่อยอยู่บ่น้อยล่ะก็ ครึ่งมื้อล่ะแต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีเมฆ มี เมฆ ครึ้มมาอยู่เป็นบางหม้องพี่น้อง หน่อไม้มันกรอบดีพี่น้อง บ่แม่นหน่อไม้ปิดเด้อพี่น้อง หน่อไม้ แหนงอยู่ อยู่นาน่ะเก็บมาต้มมื้อคืนนี้ พี่น้อง ได้เข้าฟรีซไว้ มื้อเช้าแล้วมาอุ่นน่ะมาเฮ็ดให้พี่น้อง กุ้งฝอยมันก็ได้มาใหม่ๆ แล้วมาใหม่ๆแล้ว เอามาคั่วมันก็เลย คุ้มมันก็เลยมีความ หอมกับความสดอยู่จักหน่อยนะพี่น้อง อันนี้ผมไม่ได้ตากแห้งเด้ผมไม่ได้ ตากแห้งคือผมคั่วแล้วผมก็เอาใส่กลับ ไว้ได้ครับ แล้วก็เข้าตู้เย็นเลยบ่ได้แห้ง คั่วบ่ได้คั่วหยังใส่หยังหลายพี่น้อง ก็ใส่ ตะไคร้หั่นๆๆเขียงๆแล้วก็เอาลงคั่ว ใส่ คั่วให้มันจนมันนั่น แห้งเบิดแล้วพี่น้อง ผู้ใดใส่เกลืออะไรอ่ะ บางคนมันก็ใส่ ใบเตยคั่วนำก็ได้ความหอมอีกแบบนึง แล้วก็ผมไม่ได้ใส่ ผมคั่วแบบใส่ตะไคร้อย่างเดียว ให้มันมีกลิ่นหอมของตะไคร้พอแล้วครับพี่น้อง ผมว่าได้หลายอยู่ เพราะว่าผมแกะออก สองหน่อ ก็ได้ ก็พอหั่นออกมาแล้วก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง เอาอิ่มแล้วพี่น้อง โอ้เผ็ด อิ่มแล้วพี่น้องครับพี่น้อง คือช่วงนี้พายุเข้าเนาะพี่น้อง แล้วบางหม่องบางพื้นที่ก็ท่วม ท่วมไร่นาพืชสวนอันนี้ ผมเข้าไปเบิ่งแล้ว โอ้บางคนก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะมันพายุมาเนาะ ช่องของหนุ่มกอล์ฟก็เป็นกำลังใจครับพี่น้องให้สู้ๆครับพี่น้องอย่าไป นั่นท้อถอยครับพี่น้องแล้วก็ มีคนเข้าไปช่วยให้เก่าครับพี่น้อง บ่โดนมันก็สิ น้ำมันก็สิบกพี่น้องเอา คลิปนี้ ตำหน่อไม้เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกับผมใหม่ว่าสิพาแซ่บอิหยังเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้สวัสดีครับผม